แล้วเดี๋ยวพี่จับสามใบ
อ่า
ให้จะให้ใครจับก่อนพี่จะจับก่อนหรือให้คุณฟอร์มให้น้องฟอร์มจับก่อน
อันนี้เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเลยนะเดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเลยนะ
ได้ฮะ
น้องฟอร์มค่ะจับ10ใบค่ะ
10 ใบใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เขาจับสามใบ
ใบได้เลย พี่ครูฟอร์มได้เลย
น้องฟอร์ม10ใบ
เดี๋ยวของคุณฟอร์มด้วยนะคะชื่อให้น้องเลย
แต่เราก็มือสั่นเลยมือสั่นเลย
1 2 3 4
อ่ะพี่ช่วยถือ นะคะ
6 7
10นะแล้วเดี๋ยวด้านนี้เขาอีก3ด้านนี้เขาจับอีก 3
8 9 10
10 แล้ว
โอเค เดี๋ยวให้คุณพี่เขาจับเลยอีก3ใบ
เอาสามเลยเหรอเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้จะได้รู้ไงดวงใครเป็น
จับไปทีเดียวเลย
อ่า
ดวงใคร เดี๋ยวพี่จับแล้วใส่มือหนูนิดนึงนะคะเราจะได้มาค่ะอุ้ยอันนี้หนึ่งอันนี้นะใส่มือหนูค่ะพี่ใส่แล้ว เราจะได้รู้ว่าดวงใครเป็นดวงใคร ด้านนี้เลยสองค่ะ สามค่ะครบแล้วเนาะ 13ใบ
เริ่มจากฝั่งไหนก่อนคุณพี่
มาลุ้นเลย
เริ่มจากใครก่อนดี
ใครก่อนดีคะ
เริ่มจากใครก่อนดีคะ
อ่า
สามใบก่อนขอสามใบก่อน
3ใบนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้ตก
และ 3ใบที่ออกนะคะใบแรกเป็นตัว M ค่ะ
เปิดทีละท่านเลยละกัน
ใบ 2 M ครับ
ใบที่ 2 M ค่ะ
ใบสาม M เหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวมาดูดวงของผมบ้างนะฮะ
เชิญด้านนี้ค่ะ รวมเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวรวมไว้ในนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวไปรอรับรางวัลทีเดียว
วางเลยค่ะ
โอ้ยมันออกยากๆนะมันออกยากๆนะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้น้องฟอร์มลุ้นดีกว่าให้น้องฟอร์มลุ้นดีกว่าส่งให้น้องฟอร์มเลยนะคะ
อะไรครับคุณพี่ M
M ค่ะ
2ก็ M ครับผม
ให้น้องฟอร์มเปิดนะคะ
ใบที่2ก็ M ครับ
M ค่ะ ใบที่4 M ค่ะ I I
I ฮะ
I I ได้ I บ้างแล้ว
I
I ก็รับรางวัลบ้างค่ะใกล้ๆ
อย่างน้อยก็ยังมี I อยู่
ไม่
M ครับ
ได้ค่ะ
M ครับ M ครับ เหลืออีก2ใบเนาะสุดท้าย I ครับผม
อุ้ยมี I ด้วยมี M ด้วย
M ครับ ใบสุดท้ายได้แก่
ได้แก่
มี M มี I แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
B ครับ โอ้โห
ผู้โชคดีทำหน้าซึมแล้วนะเมื่อกี้
หน้านี่แบบซึมไปแล้วนะ
มีดีทุกคนนะคะบอกเลยนี่
เชิญค่ะ
อ่า
ด้านนี้เลยค่ะ
เชิญได้เลย
ผู้โชคดีเชิญด้านนี้
ไปลุ้นอีกทีก็ได้เลยเนาะ
ดีสอง